วันนี้เรามากำแพงเพชรเราก็ต้องซื้อนี่ กล้วยครับเนี่ยน้องคนส่งนี่นี่ร้านคนส่งนี่ กล้วยมีทั้งสองฝั่งนะฝั่งนี้ฝั่งหนึ่งนะพี่ฝั่งนู้นก็อีกฝั่งหนึ่งนะเต็มไปหมดเลยกล้วย กล้วย กล้วย เรามาดูกล้วยกันนี่ กล้วยอยู่ตรงนี้ กล้วยเยอะมากมีแต่กล้วย กล้วย กล้วย นู่นถึงนู่นเลยโค้งนู่นเลยนะนู่นกล้วยทั้งนั้นเลย
ฟ้าเหมือนกันสี
สวยลุง
สี
กล้วยนะมีแต่กล้วยกล้วยกล้วยนู่น มีอย่างอื่นด้วยนะเต็มไปหมดเลยนอกจากกล้วย นี่ กล้วยฉาบกล้วยแบบกล้วยทุกอย่างเลยเก่งมากน้องหนู กล้วย นี่ก็กล้วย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 ทุกอย่างเลย มีแต่กล้วยทั้งนั้น นี่เรามาดูข้างล่างกล้วยนี่ก็กล้วย นี่เผือกนี่กล้วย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  กล้วยล้วนๆโอ้โห เยอะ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 โอเค มาซื้อมาแวะร้านนี้แหละมันไกลดีเนาะ